สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับช่องละครไทย channel นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะฮะไม่ได้มาพูดถึงละครหรือว่าอะไรอย่างใดนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารอื่นๆบ้างนะครับ ก็ สลับกับละครบ้างอะไรบ้างนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมารีวิวการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ์ตูนในวัยเด็กของใครหลายๆคนเลยนะฮะโดยเฉพาะผมเองเนี่ยก็ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ครับ เรื่องอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากเรื่องนารูโตะ ไม่ใช่ครับโดเรมอนนั่นเองนะครับแน่นอนครับผมก็เป็นการ์ตูน signature ของประเทศไทยเรานะครับก็เป็นโดเรมอนตอนล่าสุดนะครับที่โดเรมอนกับโนบิตะเนี่ยมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับเหตุผลนะครับที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยทำตอนพิเศษนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้ที่สยามใช่ไหมสยามเนี่ยมีงานของโดเรมอนอยู่นะครับก็ผมเองก็อยากไปนะไม่มีโอกาสได้ไปเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่านะเราจะมารีวิว และ จะพูดละครทำไมล่ะจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมเองนะไม่ได้ขึ้นกับช่องใดช่องหนึ่งหรอกว่าช่องหนึ่งช่องอื่นเขารีวิวยังไงอันเนี้ยผมไม่รู้นะแต่ช่องเนี้ย เป็นสไตล์ของผมเองนะอ่ะก็เข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันนะครับก็เราจะมาพูดถึง เนื้อหาก่อนนะครับอ่ะโดเรมอนตอนนี้นะครับมีชื่อว่าอยากเจอแมวตัวนั้นที่ไทยนะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนนะครับก็เรื่องย่อเนี่ยเจ้าซูเนโอะนะครับก็เป็นคนขี้โม้ครับเป็นคนขี้โม้มากๆเลยนะครับก็ซูเนโอะ บอกว่าไปเที่ยวประเทศไทยมา ได้กินอาหารมากมายนะครับมีข้าวมันไก่ไก่ย่างอะไรเนี่ยแล้วก็ ไปขี่ช้างที่อยุธยาอะไรเนี่ย แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับโดเรมอนเนี่ยไปหยิบรูปถ่ายรูปหนึ่งมานะครับ แต่ว่าโดเรมอนน่ะเห็นรูปนั้นน่ะเป็นรูปถ่ายของคุณแม่ซูเนโอะนะครับถ่ายติดแมวตัวหนึ่งมานะครับ โนบิตะกับโดเรมอนเนี่ยก็เลยเอาประตูไปไหนก็ได้เนี่ย มาที่ประเทศไทยครับ แล้วโนบิตะเนี่ยก็ถามว่ามาทำอะไรที่ไทยนะครับแต่ผมนึกว่าโดเรมอนเนี่ยอยากจะมาตามหาของกินนะอยากจะตามหาของกินเหมือนเจ้าซูเนโอะนั่นแหละนะแต่ว่าเปล่าเลยนะครับก็มา <laughs> ตามหาสาวนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ โนบิตะก็เห็นรูปนั้นครับจากตามหาแมวตัวนั้นนะฮะ แต่ที่น่าตกใจครับโดเรมอนกับโนบิตะเห็นแมวในประเทศไทยเราครับโอ้โหเยอะเต็มไปหมดเลย นะ แล้วก็ และจากนั้นครับโนบิตะกับโดเรมอนครับก็ตามหาแมวไปเรื่อยๆครับแล้วก็มาเดินผ่านรถตุ๊กๆคันหนึ่งนะครับ เกี่ยวโดนรถชนแล้วอ่ะ แล้วที่น่าตกใจนะครับคือคนขับรถตุ๊กๆเนี่ย เขาพูดไทยด้วยนะแต่ว่าไม่ได้พูดไทยแบบนี้นะ พูดแบบว่า สำเนียงไทยญี่ปุ่นนะครับลองไปหาดูได้เลยนะครับรู้สึกประทับใจมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโดเรมอนครับก็เอาวุ้นแปลภาษาเนี่ย เอาวุ้นแปลภาษาทานนะครับหลังจากนั้นก็พูดจากันรู้เรื่องครับ และโดเรมิตะกับโดเรมอนเนี่ยก็นั่งรถตุ๊กๆครับผมไป โผล่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วก็ได้ชิม มะม่วงอบแห้งด้วยนะครับเป็น signature ของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็มาที่ อุ๊ยผมพูดเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไหนๆก็พูดไปแล้วนะก็โดเรมอนก็มาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ใช่หรอ ใช่ไหม ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนั่นแหละนะครับแล้วก็โอ้โหมีผลไม้มากมายมีทุเรียนด้วยนะโนบิตะก็เห็นมีทุเรียนด้วย นะครับแล้วก็ โดเรมอนก็จับใส่กรงครับไป เจอกับ เด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนเขาก็เลยว่าเล่าให้ฟังนะครับว่าที่เนี่ยไม่มี เขาว่าเป็นแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งเลยฝนก็ไม่ตกก็เลยมีประเพณีแห่นางแมวครับ ตอนจบเป็นยังไงอันเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่เล่าแล้วกันนะ ไปดูเอาเองดีกว่าในการ์ตูนนะใน YouTube นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยก็ได้ครับกับโดเรมอนตอน อยากเจอแมวตัวนั้นที่ไทยอะไรน่ะหรือก็เจอครับผมก็เอาเป็นว่านะผมจะมารีวิวนะครับก็ คือ อันเนี้ยผม รีวิวยากมากเลยยากมากกว่าละครซีรีส์อีกอะต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ตูนเรื่องเนี้ยถือว่าเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากในวัยเด็กนะฮะ รายละเอียดของประเทศไทยถือว่าชัดเจนดีครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะเราก็ได้เห็นวัดอรุณสถานที่แล้วก็หลายๆอย่าง แล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าที่โดเรมอนไปโผล่ที่แรกเลยอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหน นะ น่าจะเป็น เยาวราชหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่แน่ครับมีอาหารไทยมีอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าคนญี่ปุ่นนะ ถือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย รังสรรค์แล้วก็ทำการบ้านมาอย่างดีเพราะว่าอย่างน้อยๆครับประเทศไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ตอนเนี้ยเป็นพันธมิตรกันอย่างที่ดีมากแล้วนะครับผมไม่นับเรื่องสงครามอะไรนะฮะก็ ความสนุกนะผมให้10เต็ม10เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมเองไม่หักเลยเพราะว่า รู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะดีอะรายละเอียดมันโอ้โหทำออกมาได้ดีอะนะดูจากภาพที่เห็นตอนนี้นะเพราะว่า มันสวยอะภาพสวยขึ้นอะนะครับ แล้วก็ มีข่าวมาอยู่ครับว่าช่อง 9 จะเอาโดเรม่อนล่าสุดมาฉายอยู่ ผมเองก็ไม่แน่ใจครับว่าเป็นตอนนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นตอนนี้จะดีมากเลยครับ เพราะว่า เขามาโปรโมทประเทศไทยเราอย่างดีเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทางญี่ปุ่นด้วยแล้วกันนะฮะที่มาโปรโมทประเทศไทยเราอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า ชาวต่างชาติถามว่าทำไมชอบมาประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมที่ดีนะครับ การท่องเที่ยวที่ดีนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ขอบคุณทางทีมงานโดเรม่อนด้วยนะฮะที่ ทำการบ้านออกมาอย่างดีเลยนะครับรังสรรค์ความสนุกมาให้น้องๆและเด็กเยาวชนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมของคนไทย นะฮะ แมวไทยก็เยอะ <laughs> นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดครับก็ขออภัยไปณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ